หากจะนับยอดขุนศึกต้านทัพนับแสนในสามก๊ก แน่นอนว่าเตียวเลี้ยวก็ต้องเป็นผู้หนึ่งที่อยู่ในทำเนียบนั้น ในศึกเมืองหับปาเขาใช้ทหารแปดร้อยนาย บุกตีทัพนับแสนที่ซุนกวนนำมาเอง เขย่าฝันสันประสาทชาวง่อก๊กอย่างมาก ตั้งแต่ระดับเล็กน้อยก็ยันไปถึงระดับประมุขแคว้น เตียวเลี้ยวสร้างชื่อโดดเด่นได้ไม่ใช่เพราะด้วยตัวคนเดียวแต่เป็นเพราะมีเพื่อนร่วมงานที่ดีอย่างลี่เตียนและงักจิ้น ซึ่งถึงแม้เคยบาดหมางกันมาก่อนทำให้พวกเขาสร้างวีรกรรมอันโด่งดังได้ เตียวเลี้ยวเป็นอันดับหนึ่งในห้าทหารเสือของวุยก๊ก แต่เดิมเขาติดตามรับใช้ลิโป้และก็เข้าสังกัดโจโฉเมื่อลิโป้พ่ายแพ้ต่อโจโฉนั่นเอง เตียวเลี้ยวเป็นกำลังสำคัญอย่างยิ่งของโจโฉ เขาติดตามโจโฉปราบอ้วนเสี้ยวในศึกกัวตอ นำกำลังกวาดล้างทายาทตระกูลอ้วน และปราบเผ่าอูหวนทางภาคเหนือจนราบคาบ เตียวเลี้ยวนั้นจริงๆเป็นสหายกับกวนอู เขาเคยเกลี้ยกล่อมกวนอูให้ยอมจำนนต่อโจโฉเพื่อรักษาความปลอดภัยของครอบครัวของเล่าปี่ และก็ช่วยพูดให้กวนอูยอมปล่อยโจโฉที่เส้นทางหัวหยง หลังจากที่โจโฉพ่ายศึกเซ็กเพ็กจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดต่อมาโจโฉตั้งเตียวเลี้ยวเป็นเจ้าเมืองฮับป๋าป้องกันแนวรบด้านตะวันออกซึ่งติดกับง่อก๊กเมื่อครั้งโจโฉทุ่มกำลังไปตีเมืองฮั่นตงด้านตะวันตก ซุนกวนก็ถือโอกาสยกทัพนับแสนเข้าตีเมืองฮับป๋าซึ่งในขณะนั้นก็กำลังป้องกันกันเพียง เจ็ดพัน นายเท่านั้นเตียวเลี้ยวลี่เตียนและงักจิน ซึ่งโจโฉให้ประจำการที่ฮับป๋า ไม่ค่อยลงรอยกันมาแต่เดิมโดยเฉพาะความขัดแย้งระหว่างเตียวเลี้ยวกับลี่เตียน แต่เมื่อศึกมาประชิดเมืองพวกเขาก็จำต้องร่วมมือกันก่อน พวกเขาจำต้องร่วมมือกันทำงาน โจโฉที่ทำศึกอยู่เมืองฮันตงครั้นทราบข่าวว่าซุนกวนยกทัพใหญ่มาตีฮับป๋าเอง ก็มีจดหมายมาถึงแม่ทัพทั้งสามมีใจความว่าหากข้าศึกมาให้เตียวเลี้ยวและลี่เตียนออกรบ ให้งักจิ้นอยู่รักษาเมือง ในครั้งแรกงักจิ้นทักท้วงว่าหับป๋ามีทหารรักษาน้อยหากยกไปรบกับซุนกวนเกรงว่าจะเสียทีให้รักษาเมืองให้มั่นคงดีกว่า แต่เตียวเลี้ยวประเมินแล้วว่าข้าศึกยกทัพใหญ่มากำลังใจฮึกเหิมควรยกทัพไปก่อกวนทำลายขวัญข้าศึกขอประกาศต่อลิเตียและงักจิ้นว่าคำสั่งท่านโจโฉให้ออกรบ หากพวกท่านไม่ไปข้าก็จะออกไปเองความแน่วแน่ของเตียวเลี้ยวมาจากความเชื่อมั่นสองประการ ประการที่หนึ่งนั่นก็คือเชื่อมั่นในการประเมินสถานการณ์ของโจโฉ แม้ว่าขณะนั้นจะอยู่ไกลถึงฮั่นตงก็ตาม และประการที่สองก็คือเชื่อมั่นในศักยภาพของทหารและได้พิสูจน์ในที่สุดว่า ทหารมาประโรนายของเตียวเลี้ยวก็ตีทัพง่อกกกระเจิงเกือบจับเป็นซุนกวนได้ เป็นหัวหน้าทีมอย่างเตียวเลี้ยวนั้นเด็ดขาดรองหัวหน้าทั้งสองลิเตียและงักจินก็ตัดสินใจร่วมมือกันอย่างเต็มที่ละวางคุมเครื่องส่วนตัวทำตามแนวทางที่หารือร่วมกัน เตียวเลี้ยวใช้ทหารน้อยข่มขวัญทหารมากทำลายแนวรบอันแข็งแกร่งของซุนกวนลงจนทหารฮับป่ามีกำลังใจฮึกเหิมพร้อมสู้รบป้องกันเมืองได้อย่างเต็มที่การรบที่ตำบลเสียวเกียวเตียวเลี้ยวให้ลิเตียนล่อไปทำลายสะพานทางด้านทิศใต้ตัดเส้นทางหนีทัพงอกกได้ล่วงหน้า ให้งักจิ้นเป็นทัพล่อโดยแกล้งแพ้ แล้วชักนำทัพซุนกวนเข้าสู่หลุมพรางเมื่อถึงจุดที่วางกำลังไว้เตียวเลี้ยวถือถ่วนเข้าประจันบานกับแม่ทัพงอกกอย่างฟ้าแลบจนเกือบเข้าถึงตัวซุนกวนที่กลางสะพานเสียเกี้ยวนั้นซึ่งขาดกลาง เดชะบุญที่ซุนกวนชักมาข้ามไปทันบุดวิด ไม่เช่นนั้นผู้ปกครองง่อกกคงจะสิ้นชื่อก็ในคราวนี้ นับตั้งแต่นั้นชื่อเสียงของเตียวเลี้ยวก็ลือก้าวไกลไปไกลทหารพลและเมืองง่อกกต่างยำเกรงกันทั่วเมือง ถึงขนาดถ้าอ้างชื่อเตียวเลี้ยวขู่เด็กร้องไห้อยู่ก็จะเงียบทันทีด้วยความน่ากลัวและหวาดหวั่นของลักษณะของเตียวเลี้ยวความสำเร็จของเตียวเลี้ยวส่วนหนึ่งมาจากบุคลิกภาพส่วนตัวมีความกล้าหาญและเด็ดขาดแต่ส่วนสำคัญก็มาจากทีมเวิร์กที่ดี ทั้งในระดับบัญชาการและระดับปฏิบัติการ ในระดับบัญชาการนั้นลิเตียนงักยินแม้จะไม่ถูกเตียวเลี้ยว แต่พวกเขาก็เคารพการตัดสินใจของเตียวเลี้ยวนะครับและมุ่งเน้นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าจะขัดขากันเองภายในองค์กร ส่วนในระดับปฏิบัติการ ทหารของเมืองฮับป๋าแม้ว่าจะน้อยกว่าศัตรูมากแต่ก็ปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถจนทัพง่อกก นั้นให้พ้นเมืองไปได้ความสำเร็จของคนคนหนึ่งนะครับ หลายครั้งจึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนคนเดียวแต่การร่วมแรงร่วมใจทำงานเป็นทีมของเพื่อนร่วมงานแม้กระทบกระทั่งกันบ้าง ขัดกันบ้างเห็นต่างกันบ้างแต่ก็เน้นประโยชน์ขององค์กรเป็นสำคัญสามารถแยกแยะเรื่องส่วนตัวเรื่องส่วนรวมให้แจ่มชัดได้ และก็กอดคอฉลุยไปด้วยกันจนถึงเป้าหมายหนึ่งเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายสามคนชนะได้เตียวเลี้ยวเฟียวจนได้ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟังนี่ผลงานของเตียวเลี้ยวนะครับนักรบวุยก๊ก จริงๆแล้วเตียวเลี้ยวนั้นเป็นขุนพลของลิโป้มาก่อนนะครับแต่เมื่อถูกโจโฉปราบแน่นอนว่าเตียวเลี้ยวก็มาอยู่กับโจโฉและก็สิ่งที่สำคัญก็คือการเกลี้ยกล่อมให้กวนอูนั้นมารับราชการกับโจโฉเพราะว่าเตียวเลี้ยวนั้นเป็นเพื่อนสนิทกับกวนอูมาก่อนแต่ว่าก็ไม่สำเร็จนะครับ เพราะความซื่อสัตย์ของกวนอูไม่แพ้ความกล้าหาญและเด็ดเดี่ยวของเตียวเลี้ยวเช่นกัน ร่วมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไม่พลาดการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับคลิปใหม่ๆพรานส่องโลกนั้นลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Premiumbeat dot com.